ครับ ผม Phil Thewnkhr นะครับโอเคครับวันนี้ผมก็จะมา war clan กับ clan ดาวนะครับโอเคนะครับ แป๊บ นะครับ โอ้ ปุ่มค้างป่าวะเนี่ยว่าแล้วไง ปุ่มค้างแป๊บ ค้างป่าวะว่าแล้วไงโอ้โห ได้ไงวะเนี่ย ได้ไงวะเนี่ยฮะ เฮ้ยปุ่มค้างอ่ะ อือหือ ปุ่มค้างเงี้ยเอาอ่ะเอาเหรอ <laughs> ปุ่มค้างก็ได้อยู่ <laughs> เรามาเล่นแบบเอ้ยแค่ เล่นปุ่มค้างๆก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ดูดิผมเล่นแบบปุ่มค้างๆมันจะเป็นไง ปุ่มมันค้างอ่ะ ค้างก็ลงวะ เอ้ย <laughs> อ่อนมันก็ได้นะ โอ้โหไอ้นี่อ่ะมันไหลกับปุ่มมันค้างอ่ะ ฮะ เจ้าก็ยังไงอยู่อ่ะ
ตอนนั้นคือ มันมึน
มีอยู่คนเดียวด้วยดีข้างเราอ่ะ
เฮ้ยอะไรมันเกิดขึ้น สู้ไม่ได้อะมันโดนแล้วอ่ะโดน
อีกตานะ
แล้วก็แฟนบอลเริ่มมอง
อะไรมันเป็นไรอ่ะ
มัน
มันแหลกอ่ะอีกตานะ
ไม่ใช่
ปุ่มมันค้างอ่ะ
ไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย รอว่าเมื่อไหร่
โอ้ปุ่มมันค้างเว้ย โอ้โอ้โหยิงไม่ ปุ่มค้างอ่ะ
นั้นอยู่ในมือเราแล้ว
จริงนะ ปุ่มมันค้าง
90 นาทีต่อจากนี้ไป คือบทพิสูจน์ว่าทีมไทยจะสามารถข้ามกำแพง
ใครจะไปชนะได้วะฮะ
เราจะไม่ยอมปล่อยให้พวกเขา
อะไรอะ
ไปสู้เพียงลำพัง
จริงนะไม่มีโม้นะ
เราต้องรวมใจไว้ด้วยกันรวมสปิริตให้เป็นหนึ่งเดียว ให้ระดับโลกได้เห็นว่าหัวใจของคนไทยไม่เคยเป็นรอง
โอ้ยหนักใจจริงๆ
สปอนเซอร์ Present The Flag of Spirit
หนัก หนักใจจริงๆหนักใจจริงๆ
หนึ่งเสียงเชียร์หนึ่งสปิริต1มิลลิเมตรของทุกคนคือพลังที่จะส่งให้พวกเขาถึงขอบสนาม ด้วยธงที่สร้างขึ้นมาจากหัวใจของคนไทย
โอ้โหปุ่มค้างยิงได้เลยโอ้สุดยอด
เชียร์ไทยแลนด์สุดยอด
โอ้โห
ธงชาติไทยที่รวมสปิริตของคนทั้งชาติไว้ในผืนเดียว
ไม่ค้างนี่ มีเจ็บหนักนะ
90นาทีในสนามหญ้าเป็นหน้าที่ของพวกคุณ
จริง ลองดูปะนะตาหน้านะกันนะ
90 นาทีในอัฒจันทร์เป็นหน้าที่ของพวกผม คุณไม่หมดพวกผมก็ไม่หมด
ปุ่มมันค้างอ่ะ
Off Spirit
ทำไงอ่ะ
by Sponsor
หนุกไหมวะเนี่ย ฮะ หนุกปะวะเนี่ย มันจะดูหนุกปะวะเนี่ย โอ้โห ต้องทำใจอะปุ่มมันค้างอะ ให้ผมทำไงได้อะเนาะ ออกไป <laughs> ไอ้เคเอ้ย เลยแบบปุ่มค้างๆนี่แหละเหี้ยแค่ยิงได้8ตัวสุดยอดแล้ว <laughs> เอ้ยยิงมั่งเด้ โอ้โห ไม่ค้างนี่เจอกันได้นะครับ <laughs> จริงนะพูดจริงนะ ไม่ค้างให้เราเจอกันได้นะครับ แต่นี่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ครับเดี๋ยวเจอกันอีกตาหน้าเปล่าต่อป่ะ เดี๋ยวถามก่อน ต่อเปล่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับแป๊บ ต่อป่ะ อ่ะต่อเปล่าวะ เดี๋ยวมาแล้วกัน ครับเดี๋ยวตับคลิปไปก่อนนะ